สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น เราก็ต้องหัดดูสภาวะในกายในใจบ่อยๆ ยิ่งรู้บ่อยๆ จิตก็ยิ่งจำแม่น ปัญญาที่เราต้องการเนี่ยนะคือการเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจ ดูร่างกายเนี่ยดูลงในปัจจุบันขณะคือขณะปัจจุบันนี้ได้เลย เห็นตัวที่กำลังเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เรา แต่ดูจิตเนี่ยนะเขาเรียกว่าปัจจุบันสันตติคือมันสืบเนื่องกับปัจจุบัน ไม่ลงปัจจุบันเป๊ะๆหรอก ดูในแง่ของอนัตตาง่าย ดูอนิจจังง่าย ดูอนัตตาง่าย อนัตตาคือสังเกตไปเรื่อยจิตใจยังยอมรับความจริงไม่ได้ ตัวเราหายไป ตัวเราหายไปแล้วทำยังไง หลายคนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของชั่วคราว ความสุขก็ชั่วคราว ความทุกข์ก็ชั่วคราว ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสงสัย ความหดหู่ ความฟุ้งซ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราวหมด จิตมันฉลาด รู้ว่าทุกอย่างชั่วคราวไม่ได้หลงยินดี ไม่ได้หลงยินร้าย เพราะฉะนั้นองค์ธรรมของสภาวะตัวนี้ที่โดดเด่นมากนะคือขันติ สภาวะที่จิตผุดขึ้นมาตามนะ ถ้าเรารู้ลมหายใจไปแล้วเราเห็นร่างกายมันหายใจ จิตเป็นคนดู แยกรูปกับนาม เห็นร่างกายหายใจ จิตเป็นคนดูขึ้นมาทันทีเลย ว่าร่างกายที่พองที่ยุบอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเรา เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา ในความว่างนิ่งๆว่างๆสบายสว่าง หลวงพ่อทำเก่ง มัวไหม
มัวครับ
นั่นมัวมัวนั่นเป็นผลของโมหะนะ
ครับครับ
ทำยังไงดี รู้ ที่น้อมใจไปแต่คิดเมื่อไหร่ก็ลืมรู้เมื่อนั้นจะดับนะ ความปรุงแต่งสองอย่าง ส่วนมากที่ไปดูพองยุบต่อไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปรู้ร่างกายไปเห็นร่างกาย ตรงมาจะเป็นเครียดเปล่าๆ โยมดูออกไหมใจเราวิ่งไปวิ่งมาได้ เอาไปทำให้ทันก็แล้วกัน ใครรู้ทันโทสะเกิดสติจะไม่เกิด สติจะไม่เกิดร่วมไม่แรงมากนะคนนี้ยังดูไม่นานก็หายแล้ว นะเพราะฉะนั้นเวลามันกระทบมันเฉยๆอย่างนี้ อะไรมากระทบมันก็เฉยๆอย่างนี้แหละ เกิดเป็นโลกยังไงก็ต้องรับผลอันนี้ เราทุกข์กับโลกธรรมเนี่ยจะให้ใจทิ้งอยู่ตลอด
ที่ผ่านมาก็เคยลองปฏิบัติบ้างแล้วก็ไม่เจออะไร
อ้าว ก็หลวงพ่อสั่งไม่ได้
ปัจจุบัน